สิหาเทศหาธรรมจักเถื่อเนาะลูกเอ้ย แม่ว่าเป็นสาวเป็นแส่แล้วเด้เนี่ย
จม Jeedjeed ดอกเจ้านี่ ย่างออกมาหายามใดมีแต่จมกับจม
เออ แม่น
บัดอ้ายบุญถึงก็มาจมให้เราจักเทื่อแน่
นี่ไพลิน เป็นผู้หญิงน่ะ เว้ากับแม่น่ะ เว้าม่วนๆ ซะตัว
กับม่วนปานนี้ตัวเนาะ
ไทบ้านไทเมืองเขาได้ยินน่ะ เขาสิว่าบ่มีคนสั่งคนสอนเด้
แม่นล่ะลูกหลาน ฟังอ้ายเว้าแน่น่ะนะ
แม่ทางทางความเว้าเผาสวงฮอดปานกี้
เอ้า
เที่ยวแต่ว่าลูกบ่ดี เลยนินทาด่าแม่เศร้าเป็นหยังเจ้าเว้าวุ่นวาย
พ่อแม่อยากให้เจ้าหาเทศน์หาธรรม
แม่ผู้อื่นคือบ่ให้ ให้ลูกเพิ่นนั้นมัวหมอง
มันสิเว้าจังได๋
มีแต่หาเงินทองเลี้ยงลูกสาวให้เผาเอง อันนี้ยังเลยสิเพย้อนคำตาน หาแต่เรื่องให้รำคาญ พอปานบ่าเวลา
เน่ๆๆ จังซี่เลยแม่ใหญ่เอ้ย ข่อยเว้าหยังบ่ได้
ปล่อยให้เว้าพันแห่งหลวง บ่ทันดนสิห่อผ้าลงเหย้าให้เน่าใน
จงดูดีจากนะคะ
ส่วนบุญถึงคือบ่ให้ มันเป็นพ่อสมบัติเหรอ
เอา
เป็นพ่อจะเป็นบุญถึง
ทั้งสองกำสองฝ่ายนั่นล่ะลูก
คือจะเห็นสำคัญบ่เกิงกันแต่ความเว้า
เว้าโลดลิ้นเว้าโลด
เศร้าไพลินอย่าปีนป่าย อยากอายคนสิเว้าหุ่ม
เห็นบ่
โอ้ย ลูกเป็นสาวเป็นหนุ่ม เข้าใส่แลงแกงใส่ถ้วย พอน้ำช่วยอีแม่เฮา เตือนแต่เด็กลุกแต่เช้า เป็นหน้าที่สติสม สิมางุมแต่ทางนอน เตือนสายบ่อายบ่
ความสิอายอีพ่ออยู่ตัว
จังซี่
มีแต่วอวอเว้าเถียงคำบ่ตกฟาก
เป็นหยังล่ะ
บ่พอปากจะตื่มห้องสันตัวน้องเผ่าผู้หญิง ยามแม่เว้าเฮาจงนิ่ง ฟังเบิดก่อนอย่าหุนหัน แม่เว้าหลายอยากให้เฮาเป็นคนดี บ่แม่นสั่งจงฟังไทย
บ้านกูเอิ้นจมเลยจังสิ
บ่ดอกแม่
มีผัวไปบ่เป็นก้าว ย่านเขามาให้ข้างควร เว้ากับแม่เฮามันม่วน คนได้ยินเพิ่นก็ยังสิตื่มยอง คันเบอร์พ้องเพิ่นหอม เว้ากับแม่น่ะเว้ามันม่วนสะตอไพลิน
เอ้ย ว่าเป็นก้าวขากระดอก บ่แม่นพ่ออย่ามาสอน
อ้ายฮักดอกจึงอยากบอกอยากสอน
ไปหัวในคนฟังตารางเฮือนคุณไปเท้า ซาดเดินจะแค่สิเขา
บอกสิสอน
เนี่ยกันนั้นพ่อเปลือง อย่าแก่งปากหาเรื่อง เสือกน้ำเขาเอาอินอ่อนวอนไปให้แม่ฟัง
สอดี
ไพลิน
ทักเป็นหมาเฮากะเสีย
ปาดไพลิน
เว้าสยาบ่เก่งไผ คันมึงใจมาบ้านลุยอ้ายแต่คุยแล้วมาขอดโอ้ยไหลขอดไม่ไปหรอวะกูจะตีหัวหมาจะดีนะ
หาคอนก็มี
ไพลิน
โอ้มันมาเก่งกับเรากันเนี่ยแท้
ขันมึงว่าจังสัน ไปเอามา มึงไปเอาค้อน
ใจเย็นๆก่อนลูก
มาตีหัวอ้ายเดี๋ยวนี้ มึงเก่งมึงเข้ามา เข้ามาไพลิน
เป็นจังไหนเนี่ยแม่
ปาจิโท แม่เป็นหยังเอากระดอก เห็นแม่นี่เป็นหัวต่อบอสซุ่มบ้าจังกาสัว
มึง
เจ้าจะเอามีดฟันหัว บังเลือดมันบุกันนะ จะว่าเป็นบ้าก็อยากอายจะเหรอ ปาดโท บุญถึง ก็น้องว่าแค่นี้หนึ่ง เป็นหยังคนไรตีไรขากันถึงขนาดนั้นล่ะลูก
หยอกก็ซื้อกับบ้านใด
แม่ครับ ที่ไพลิน มันว่าบุญถึงเป็นหมาเหรอครับแม่ มันหมายความว่าจังไหนครับ
น้องว่าหยอกซื่อๆดอกจะไปทราบไปถือน้องทอ
มันกะตาหักปะนั่นต้องเป็นหมาที่ซื้อกูเห็นคือกับตายกูยังบ่ปาก
นี่แหละครับแม่ ถ้าเกิดเรื่องอย่างขึ้นนะ แม่ก็เข้าข้างไพลินมาโดยตลอด ทั้งที่บักบุญถึงคนนี้นะ มันหักแม่ มันหักน้อง ผมเหตุงาน อาเศร้ากินคำ บ่เคยจมมาเมื่อยให้แม่กับน้องได้ยินจักเทื่อ แม่ครับ ความดีของบักบุญถึง มันบ่มีเลยจ้ะครับแม่ หรือว่าบักบุญถึงคนนี้ มันบ่แม่นลูกของแม่ครับ
แม่
สมน้ำหน้า
แม่
แม่ตบหน้าบุญถึง
หน่อยซะเน่ตั้น
ปาจิโท บุญถึง ไก่แค่แม่บอกแม่สอนสมีนึง สั่งมาเกอขึ้นเถียงกับแม่เถอะ
แม่
บังดู โลกบ้านลูกเมือง เขาน่ะเป็นคือสูนี่บ้า
บ่เคยเห็นจักเทีย
ฮะ แม่ยืนทนท่ออยู่เนี่ย ไล่กัดกันคือหมูคือหมา มันสั่งว่าอยากอายบ้านอายเมืองเขาแท้ บุญถึง ให้แม่ขอถามมึงดู ข้าจักมือหนึ่งนี่แม่บ่ยืนบ่ยั้งน้ำนี่ โซ่สองคอยกันมาสิเรียกกันไงสันบอกฮะ
แม่ครับ
แม่จ๋า ไพลินน่ะมีเรื่องสิบอกสู่แม่ฟังได้จ้ะแม่
มีเรื่องใดอีกล่ะไพลิน
แม่หูปะวะ เวียกการเวียกงานทุกอย่างน่ะ ไอ้บุญถึงน่ะบ่เคยเห็นซอย ไพลินจ้า เถื่อนะจ้าแม่จ๋า
ไพลิน
ไอ้บุญถึงบ่
เจ้าบอกจังสัน
แม่จ้า
ลูก
ไพลิน
แม่ มีแต่ไพลินนะเฮ็ดเองเบิดสุอยางล้างถ้วย ถูบ้านซักผ้า ไพลินเฮ็ดเบิดสุอยางอีหลีจ้าแม่ไอ้บุญถึงบ่เคยเห็นซอยไพลินจักเถื่อ
แม่ครับ
กาใส่เจ้าถึงขนาดนั้นบ่ไพลิน
จ้าแม่จ๋า
มันเป็นความจริงนะครับแม่
บุญถึง เสียแฮง เสียแฮงเจ้าเป็นผู้ใหญ่หมู่ เสียแฮงแม่ไว้ใจ
ครับ
หวังสิให้เจ้าเนี่ย ที่ได้เพิ่งพาอาศัยไปเพิ่งในภายภาคหน้า แม่บ่นึกบ่ฝันได้ว่า เจ้าสิเป็นคน เลวทรามที่ขนาดนี้
แม่ครับ แม่ฟังบุญถึงก่อนได้บ่ครับแม่
อย่าฟังมันเด้อแม่คันขี้ข้านแล้วที่อยู่ห่วมเฮียนเฮาบ่ได้ได้แม่ไล่มันหนีโลกข่อยบ้าน่ะนะ
อยู่บ่ได้ค่ะแม่อยู่บ่ได้
บุญถึง มันเป็นแบบนี้บ่ได้ ขนาดแม่อยู่นั่งนี่ ยังไงขาน้องถึงขนาดนี้ ถ้าแม่ว่าอยู่นั่นสิมาฆ่ากันตายปาดคอกันตายก็ผูปาดครึ่งเนื้อนี่บ่เหรอ บุญถึง เป็นแบบนี้มันอยู่น้ำกันบ่ได้ นับตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไป ให้มึงลงจากเฮือนกูเดี๋ยวนี้
แม่ แม่ครับ แม่
ถ้ามึงบ่ได้ดี
อย่าไล่บุญถึงต่อครับแม่ ตั้งแต่เกิดได้ไงมา บุญถึงบ่เคยหนีจากบ้าน บ่เคยหนีจากแม่เลย แม่อย่าไล่บุญถึงต่อครับ นะครับแม่
มึงสิไปใส่ก็ไป จำไว้นะ ถ้ามึงบ่ได้ดีแล้ว ว่าต้องกลับมาเหยียบเฮือนหลังนี้อีก
บอกมันแน่
เข้าใจปะ
ได้ครับแม่ คันแม่กับน้อง ผมอยากให้บุญถึงอยู่ บุญถึงไปก็ได้ครับแม่ แต่ว่าแม่ ดูแลเจ้าของดีๆนะครับแม่ บุญถึงไปแล้วครับ
เจ้าบ่ต้องไปเหลียวน้ำมันดอกแม่คนขี้ข้านสลังเงาคือมันน่ะปล่อยมันไปหาอยู่หากินเองกูต้องคอยบ้านนะนะ อีไพลินอยู่น้ำเจ้าจากคนลูกสาวอยู่น้ำจากคนได้แม่
แม่จ๋า วันนี้ไพลินกับแม่อ่อนนะว่าสิขออนุญาตแม่ไปเที่ยวงานวัดมาเลี้ยงแม่สิว่าจังไหนจ้า
จะได้ลูก ไพลิน ถ้าเจ้าอยากไปเที่ยวงานวัดแม่ก็อนุญาตลูก แต่ว่าไปแล้วก็ฮู้จักกลับเนี่ยล่ะลูกจะไปเดิกไปเดินแล้วลูกเด้อ
จ้า
จังพอกันได้อแม่เด้อเจ้าอย่านอนดึกเลยเด้อแม่นอนแต่เวียงตะเวนเนี่ยเดี๋ยวทุกข่อยจะซื้อปิ้งปลาหมึกมาฝาก
เออพากันไปซะลูก
มาลาไปแล้วเร็ว